บทสวดปฏิจจสมุปบาท
อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติหิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยา วิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยา ผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยา ภะโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวะปัจจยา ชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา สัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขกันทัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะ อเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา นิรุชชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขกันทัสสะ นิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ
ห้าธรรมชาตินี้ <coughs> เราเข้าใจผิด ดังนั้น สรุปว่าเราไม่ใช่ห้าตัวนี้จริงไหม อืมเราไม่ใช่ห้าตัวนี้ ตอนนี้ไอ้ห้าตัวเนี้ย นะ มันก็ ถูกเรียกด้วยคำคำเดียวว่า นะ สังขตาธาตุ สังขตาธาตุ คือธาตุ ธาตุคือธาตุนะ สังขตะแปลว่าปรุงแต่งถูกปรุงแต่งหรือปรุงแต่งได้ มันเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ นะ รูปถูกปรุงแต่งได้ไหม ได้ รูปก็ถูกปรุงแต่งได้ เวทนาก็ถูกปรุงแต่งได้ ปรุงแต่งได้หมายถึงอะไรมันมีเกิดมีแปรเปลี่ยนมีแตกสลายนั่นน่ะคือการปรุงแต่ง คือการไม่คงที่ ไม่ใช่สภาพธรรมที่อยู่คงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ มีการเปลี่ยนแปลง มีเกิดและมีดับ ธรรมธาตุที่มีลักษณะอาการอย่างเนี้ย จะเรียกว่า สังขตาธาตุหรือสังขตธรรม หรือสังขตธาตุ หรือสังขตลักษณะ สังคตะลักษณะลักษณะของความปรุงแต่งคืออะไร หนึ่ง เกิดปรากฏ เรียกว่าอุปปาโทปัญญายติอุปปาโทแปลว่าเกิด ปัญญายติคือปรากฏ นะ สอง วโยปัญญายติ วโยแปลว่าเสื่อม ปัญญายติแปลว่าปรากฏ เสื่อมปรากฏ สาม ทิฏฐัสสะอัญญถตังปัญญายติ นะ ทิติทิตังก็คือตั้งอยู่ นะ ทิฏฐัสสะอัญญถตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่เนี่ยมีภาวะอย่างอื่นปรากฏ กระดาษเนี่ยตั้งอยู่เฉยๆเนี่ย พันปีแตกสลายไหม นะ ไม่มีใครไปทำอะไรมันมันก็พัง ตัวมันแตกสลายอยู่ตลอดเวลาลมพัดไปกระทบ นะโดนความร้อนโดนความเย็นมันก็เปื่อยผุพังไปเรื่อยๆโขดหินใหญ่ๆอยู่ชายทะเลน้ำเซาะไป เราเห็นความเสื่อมไหม ไม่ค่อยเห็นแต่ต้องผ่านไปร้อยปีพันปีมันค่อยๆสึกไปใช่ไหม นั่นคือมันสึกกร่อนทุกอนูเลยทุกวันวันละเล็กวันละน้อยถูกต้องไหม หนังเราเราก็มองไม่ออกว่ามันเสื่อมเมื่อไหร่ แต่พอผ่านไปยี่สิบปีเอาไปซะเยอะแล้ว นะ เออมันเสื่อมน้อยมองไม่เห็นนะเออเนี่ย ดังนั้นทุกอย่างเสื่อมทุกอนู นะตลอดเวลา วโยปัญญายติเสื่อมปรากฏ คนบูชาไฟเสื่อมไหม เสื่อมเห็นไหมใครจะมีความเชื่ออย่างไรก็ตามความจริงตรงนี้โยมไปคุยเถอะไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดคัดง้างโยมได้ มันเป็นสัจจะความจริงที่ มีในทั่วโลกธาตุเทวดาก็เสื่อม เดรัจฉานก็เสื่อมเปรตวิสัยสัตว์นรกเสื่อมหมด จึงไม่มีสัตว์นรกถาวรไง โยมตกนรกก็ไม่ถาวรแต่มันอยู่นาน <laughs> มันอยู่นานปัญหาคือตรงเนี้ย เออไอ้ตรงอยู่นานเนี่ยมันเลยทุกข์นานงานก่อยไง เหมือนกับโยมเป็นมนุษย์เนี่ยนะแล้วโยมเป็นคนพิการเนี่ยโยมต้องพิการไปร้อยปีทุกข์ไหม ทุกข์โอ้โห เซ็งมากโอเคร่างกายไม่ถาวรก็จริงอ่ะเดี๋ยวก็ตายใช่ไหมแต่ก่อนตายมันทุกข์ไง แล้วโยมจำเป็นไหมต้องรู้ไหมว่าชาติก่อนโยมเป็นอะไรมา ไม่จำเป็นถึงรู้แล้วทุกวันนี้แก้ได้ไหมไม่ได้ก็ยังทุกข์อยู่อย่างนั้นนะ พระเจ้าจึงบอกอดีตอย่าไปสนใจอนาคตอย่าไปสนใจนี่ไอ้ทุกข์ปัจจุบันเนี่ยทุกข์ไหมล่ะเนี่ยใช่ไหม เออจะไปรู้อดีตอนาคตมันทำไมเราเคยเป็นอะไรทำอะไรมาไม่ต้องไปรู้หรอกแต่วันนี้ทุกข์ไหม ทุกข์ใช่ไหมแก้ทุกข์วันนี้ดีกว่าอ่าใช่ไหม นี่แหละ เข้าใจการเกิดดับของรูปนามขันธ์ห้าแล้วทำไมนะ ยังมีกิเลสยังมีสังโยชน์ เพราะว่าเห็นไม่มากพอไง อินทรีย์คนไม่ได้เท่ากันพายะเนี่ยเห็นเกิดดับปุ๊บเดียวเป็นอรหันต์เลยใช่ไหม ยังเหมือนเดิมเลยนะ บอกเอ๊ะกิเลสดูมันไม่สะเทือนเลย ใช่ใช่ใช่คิดอย่างนี้ เพราะว่าสมมติว่า เหตุปัจจัยโยมถ้าคนดูอดีตได้ผู้เจ้ามาดูนี่เหตุปัจจัยโยมปื๊ดไปเนี่ยโอ้ นายกเนี่ยเบอร์เจ็ดสิบสองเนี่ยต้องเห็นเกิดดับ หนึ่งหมื่นล้านครั้ง โยมเพิ่งเห็นไปแสนครั้งโอ้โห ไม่กระเทือนกิเลสเลยใช่ไหมสะกิดผิวไปหน่อยนึง โยมก็เฮ้ยเบื่อแล้วว่ะไม่เห็นมันกิเลสมันคลายเลยเพราะเหตุปัจจัยโยมต้องดูอีกเป็นหมื่นหมื่นล้านครั้งอ่ะใช่ไหม เห็นบ่อยๆนะแต่มันคือความถูกต้องแล้วใช่ไหมนะแต่คนนี้อาจจะเห็น ร้อยครั้งอ่า <laughs> วันนี้ดูไปได้ห้าสิบแล้วอ่าอุ้ยเหลือห้าสิบอ่าสบายมีกำลังใจ ใช่ไหม เพราะคนเราสร้างอะไร อกุศลมูลกับกุศลมูลมาไม่เท่ากัน ใช่ไหม ก็เหมือน จากการเกิด โยมทุกคนในห้องนี้เกิดมาจากปีศูนย์ถึงปีนี้ สร้างบุญมาเท่ากันไหม ไม่เท่าทำทานมาเท่ากันไหม รักษาศีลเท่ากันไหม ไม่เท่าทำสมาธิเท่ากันไหม แล้วจะบอกให้เหมือนกันได้ยังไง ใช่ไหม เออมันธรรมดามันไม่เหมือนกันหรอก มันก็เลยหลุดพ้นไม่เท่ากันไง ดังนั้นจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเปรียบเทียบได้ไหม ไม่ได้เปรียบกับตัวเอง ว่า ถ้ากิเลสมันลดลงไปก็เอาละดีแล้ว แต่อย่าไปตรวจกิเลสทุกวัน อ่า พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนอะไร เหมือน เครื่องมือของช่างไม้ ด้ามเครื่องมือของช่างไม้เนี่ย ช่างไม้เนี่ยจับค้อนจับเลื่อย จับสิ่วจับขวานไปเอาเลื่อยมาเลื่อยจับมันทุกวันน่ะ ด้ามเลื่อยสึกไหม สึกแต่ถ้าช่างไม้ดูทุกวันสึกไหม มองไม่ออกใช่ไหม เออเราดูทุกวันมองไม่ออกหรอก ต้องผ่านไปสิบปียี่สิบปีนะ อ่าเราค่อยมาดูจะเริ่มรู้แล้วว่าเออดีขึ้นเนาะดีขึ้นต้องเยอะอืม วันนี้อาตมาเชื่อว่าโยมก็ต้องดีขึ้น อย่างน้อยอะไร ไม่เคยรู้จักพุทธวจนะก็มารู้จักอ้าวอันนี้ก็ดีมากอยู่แล้วใช่ไหมอ่าหรือว่า <coughs> ไม่เคยมา นั่งนิ่งฟังธรรมอ้าววันนี้ก็ได้มานั่งนิ่งฟังธรรมแต่ก่อนเคยนั่งนิ่งกินเหล้า นะวันนี้มานั่งนิ่งฟังธรรมโอ้ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะใช่ไหม ได้มีคุณธรรมมีศรัทธา มีการเข้ามาหา มีการเข้ามานั่งใกล้มีการเงี่ยโสตลง มีการฟังซึ่งธรรม มีการทรงจำธรรมนั้นไว้เลยเอามาถามได้ถ้าทรงจำไม่ได้ก็เอามาถามไม่ได้แสดงว่าโยมผ่านละอ่าผ่านการทรงจำพระสูตรไปแล้วอืม <coughs> มีการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมนั้น ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ โยมก็พิสูจน์แล้ว ไม่เห็นสึกเลยครับกิเลสผมอ่าโยมก็ได้เหตุผลกลับไปว่าอ๋อมันยังไม่พอมันยังไม่มากพออ่าโยมก็ไปเพ่งพิสูจน์ใหม่ใช่ไหมอ่า เมื่อ ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจก็เกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ ผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม พอโยมเชื่อมั่นโยมเข้าใจแล้วโยมก็รู้ว่าโอ้การเจริญอนาปามันดีแน่ เห็นเกิดดับมันดีแน่โยมก็ตั้งตนไว้ในธรรม โดยการรู้ลมหายใจและการเห็นการเกิดดับอยู่เนืองๆตลอดเวลาถูกต้องไหม เพราะโยมผ่านสิบสองขั้นตอนมาแล้วไง มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรมไล่มา จนกระทั่งมั่นใจแล้ว ความมั่นใจแบบนี้เป็นความมั่นใจที่เป็นศรัทธาที่หยั่งลงมั่น ในคำสอนของตถาคต เออคำสอนนี้ที่ทำให้เราเข้าใจรู้แจ้งเนี่ยมาจากใคร อ๋อมาจากอาจารย์คึกฤทธิ์ อาจารย์คึกฤทธิ์ผลิตเองป่ะคำสอนโอ้ไม่ใช่อาจารย์คึกฤทธิ์บอกจำเขามา อ๋อจำใครอะคนนั้นชื่ออะไรอ๋อตถาคต นะเอ๊ะคำตถาคตตถาคตปรินิพพานไปต้องนานแล้วไม่ใช่เหรออ๋อก็เขาจำจำกันมาจำมาในไหนในพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกฉบับไหนอ๋อฉบับสยามรัฐ ใครทำรัชกาลที่ห้าทำเอาไว้อ่าใช่ไหมมันก็มีที่มาที่ไปรัชกาลที่ห้าแต่งเองเหรออ๋อไม่ใช่เอามาจากรัชกาลที่หนึ่งรอหนึ่งแต่งเองเหรออ๋อไม่ใช่เอามาจากลาวกับรามันลาวรามันแต่งเองเหรออ๋อไม่ จากพระเจ้าอโศกมหาราชใช่ไหมมีการกระจายคำสอนของพระเจ้าไปเก้าตำแหน่งทั่วโลก ที่หนึ่งมาในดินแดนสุวรรณภูมิอ่า ประเทศในสุวรรณภูมิก็ ทรงจำเอาไว้ บันทึกเอาไว้เห็นนะ ที่มาที่ไปเราลากไปได้จนถึงพศสองร้อยกว่ากว่าพศสองร้อยกว่ากว่า เท่ากับพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปสองร้อยกว่าปี หลักฐานยังมีอยู่ นั่นคือคำพระพุทธเจ้าที่ยัง ประดิษฐานอยู่ในโลก ดังนั้นเราก็แค่ทรงจำคำพระพุทธเจ้ามา และจะเห็นว่าคำพระพุทธเจ้าสอดรับไม่ขัดแย้งกัน อย่างนี้ แล้วก็เป็นสัจจะความจริงที่เราเข้าใจได้ เท่ากับว่า คนคนนี้กำลังพูดเรื่องของ ของของเราของมนุษย์คนหนึ่งว่า มนุษย์เนี่ยมันประกอบด้วยอะไร มีการทำงานอย่างไร ตายไหมแล้วตายแล้วจะไปไหนต่อ แล้วหยุดความตายได้ไหม ไม่ต้องตายอีกต่อไป เข้าถึงอมตะคือนิพพานอย่างเงี้ย เข้าใจคำพุทธเจ้ายังไม่บรรลุใช่ไหม ก็อยู่ที่อินทรีย์ถ้าอินทรีย์เขาแก่กล้าเขาบรรลุได้เลย ในที่นั่งอาสนะฟังธรรมซึ่งมีเยอะแยะในครั้งพุทธกาล นะ แต่ถ้าอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ธุลีในดวงตายังมากก็ใช้เวลา ก็ต้องปรารภความเพียร ให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ ใช่ไหม ความเพียรก็วิธีทำทำยังไง พระองค์ก็บอกภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวก็ อธิบายวิธีทำ และทำเมื่อไหร่เมื่อหลังฉัน หลังฉันแล้วก็ให้เธอเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิ ไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรี ประมาณสี่ทุ่ม ยามสองให้นอน ยามสามให้ตื่น ประมาณตีสองให้ตื่น ตื่นมาแล้วก็ไม่ได้สั่งนะมาว่ามานั่งทำวัดสวดมนต์อะไรก็บอกเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิ มาจนกระทั่งเช้า พอเช้าอรุณขึ้นภิกขุต้องทำอะไรบิณฑบาต ก็ไปบิณฑบาตด้วยสติสัมปชัญญะเดินจงกรมไป ใช่ไหม เสร็จได้อาหารมาแล้วก็มานั่งขบฉัน เมื่อกี้อาตมาก็เพิ่งฉันเสร็จได้อาหารจากญาติโยมใช่ไหมอ่า นะ ล้างบาตรเช็ดบาตรอะไรเสร็จนะก็ห้องน้ำห้องท่า ก็เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิต่อไปอีกนี่คือวงรอบเรียกชาคริยานุโยค การปรารภความเพียร อย่างเต็มที่ หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ทำอย่างนี้เข้าใจไหมให้ทำอย่างนี้ อันนี้คือนักบวช เพราะว่า เวลาว่างเยอะ ไม่ต้องทำการงานอาชีพ โยมทำอาหารมาถวาย ฝึกจาคะโยม นะ ให้โอกาสว่างกับภิกขุ ในการภาวนาไม่ต้องมีภาระลดภาระ นะ ดังนั้นพระองค์จึงเรียกว่าบรรพชาเป็นโอกาสว่าง นะเป็นโอกาสว่าง แต่ท่านี้เป็นฆราวาสทำยังไง ก็สามารถหลุดพ้นได้ เพราะฆราวาสเนี่ยเจริญด้วย บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษเจริญด้วยสัตว์สี่เท้า ขณะเดียวกันก็เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา บุคคลนี้เอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้ ควบคู่กันไปเลย ฆราวาสชั้นเลิศ ก็หากินไปเถอะแต่หากินอย่างเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัด สอง ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำหาอยู่หากินโดยเป็นธรรมแล้วทำตนเองให้เป็นสุขด้วย ให้อิ่มหนำด้วย เพราะเราอยู่ได้ชีวิตอยู่ได้ต้องกิน เรื่องกินก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ ใช่ไหมอ่า เรื่องกินเรื่องใหญ่นะอ่า เพราะชีวิตดำรงอยู่ได้ ก็ทำตนเป็นสุขอิ่มหนำทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำแล้วควรทำอะไรต่อ แบ่งปัน โภคทรัพย์บำเพ็ญบุญอ่า แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญแล้วทำอะไรต่อ ใช้ปัญญาละ นะ เราอิ่มแล้ววันนี้เราสบายแล้วอืม สมมุติว่าถ้าโยมอยู่ป่าไม่มีการงานทำเออวันนี้จะทำอะไรดีเนาะ ไปเก็บผลไม้ที่ไหน นะจะไปล่าสัตว์ที่ไหนนะหรือจะทำอะไรดีก่อนดวงอาทิตย์ตกก่อนเข้านอน เราก็ พระองค์ก็สอนให้ไม่กำหนัด ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น เราก็มีโภคทรัพย์ได้บริโภคโภคทรัพย์ได้ แต่เราไม่กำหนัด ไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง นะกับมัน แล้วเราก็มีปกติเห็นโทษ แล้วเราก็มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก เวลา กระดาษมันขาดเราก็ไม่ทุกข์บ้านพังเราก็ไม่ทุกข์ เพราะเรารู้ว่ามันมีความเสื่อมเป็นธรรมดาใช่ไหม รู้ได้ยังไงว่าสภาวะจิตของเรา เข้าถึงโสดาบันมันก็ต้องมีเครื่องมือตรวจสอบ เนี่ยเครื่องมือตรวจสอบรู้ใจนักปฏิบัติอยู่แล้ว ทำมาให้เนี่ยนะเป็นทั้งมรรคและผลเลยตัวเนี้ย นะ ตัวเครื่องมือคู่มือโสดาบันเนี่ย ตัวพระธรรมอันเนี้ยห้าสิบกว่านัยยะเนี่ยทำตรงนี้เป็นได้ทั้งมรรคและเป็นได้ทั้งผลเป็นตัวชี้วัดด้วย และกระทำตัวชี้วัดนี้ก็เป็นการเดินมรรคไปด้วยในตัวเป็นครบหมดเลย นะ ดังนั้น เราก็กลับมาดูเราว่า ศีลห้าเราบริบูรณ์ไหม เราจะเอามาตรวัดอะไรมีห้าสิบกว่ามาตรวัด เอามาตรวัดที่หนึ่ง คือ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว มีศีลเป็นที่รักของอริยะคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย ศีลเป็นที่รักของอริยะเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ เป็นไทยต่อตัณหาไม่ถูกครอบงำด้วยทิฏฐิ <coughs> คืออะไรคือศีลห้า ศีลอย่างอื่นเช่นไรศีลคือข้อประพฤติกายกับวาจา วาจาต้องบอกข้าขอปลงบาปกายต้องก้มกราบกองไฟต้องก่อกองไฟ ต้องไหว้ดวงจันทร์ไหว้ดวงอาทิตย์อ่ะนี่เป็นศีลของเขา แต่ศีลของพระเจ้าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา ถึงแม้โยมจะ ไหว้ดวงอาทิตย์ <coughs> แต่โยมฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ โยมเดือดร้อนใจไหม เดือดร้อนใจ มีวิปฏิสารนะไม่เป็นไปเพื่อสมาธินั่งสมาธิจะทำจิตให้นิ่งก็เดือดร้อนใจ วิปฏิสารเหตุปัจจัยที่เราทำไม่ดีมันจะเข้ามา เพราะ เวลาเราทำอกุศลพระองค์จะเรียกว่า เรากำลังไปกู้หนี้ บุคคลที่กู้หนี้แล้วย่อมต้องชดใช้ดอกเบี้ย การชดใช้ดอกเบี้ยก็เป็นทุกข์ของคนในโลกนะ นั้นเราจะไปนั่งสมาธิในถ้ำในป่าในที่ไหนก็ตาม ดอกเบี้ยมันขึ้นตลอด มันปึ๊ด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 ขึ้นมาในหัวเราใช่ไหมอ่าเราชดใช้ดอกเบี้ยแล้ว นะอ่าเราถูกติดตามนะ เราถูกทวงหนี้เราถูกติดตามเราถูกจับกุม นี่เห็นไหม อ่า สิ่งนี้แหละเป็นเครื่องวัด